สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้วันศุกร์ที่ 19 พฤษภาคม 2566 ครับ เรามาดูวัว หน้าเลี้ยงกันนะครับวันนี้เป็นวัว ตัวผู้บามั่นกับวัวตัวเมียนะครับแล้วก็วัวข้าวขุนมีเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้เป็นของพี่ประวิทย์นะครับพี่
ครับ
มีส่งพวกวัวเนาะ
มีตัวของพวกงัว2ตัวครับ
2 ตัวเอาตัวนี้ก่อนเลยครับตัวนี้ อายุประมาณเท่าไหร่พี่
ไอ้ตัวนี้ ขวบกว่าแล้วครับ
ครับผมฟันแท้กี่ซี่
ยังไม่ถ่ายเขี้ยวยังฟันแทง
นี่ครับผม ตัวนี้หัวโล้นนะครับหัวโล้นจากการทำเขานะครับ
นะ
แข้งขาใหญ่ดีครับเท่าไหร่ครับตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ลองไว้ 36,500 ครับ
ครับผมนี่ ชอบหัวโล้นครับไปเอาไปเลี้ยงไม่มีพิษมีภัยนะครับชนก็ไม่เป็นไรนี่ครับ หัวโล้นทำให้แล้ว
36,500
36,500 บาทครับ
ครับ
ตัวนี้นะของพี่ประวิทย์นะครับ พี่ประวิทย์เริ่มจับทางถูกแล้ว มาสายอนาคตพ่อวัวแล้วนี่ หาลักษณะที่มันสวยๆเป็นพ่อวัวมาขายครับตอนนี้พี่ประวิทย์นะครับ จากเมื่อก่อนขายวัวลูกเลี้ยงเนาะ
ครับ
อันนี้มาแนวใหม่ครับเจอตัวสวยจับมาแทงสะพาย ใส่กระดิ่งให้เรียบร้อยแต่งรอให้เลยพร้อมไปเป็นพ่อวัวนะครับ นี่สำหรับตัวนี้ หัวโล้นครับผม นี่สนใจก็มาดูมาชมได้ครับ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้แล้วก็ตัวนี้ครับพี่
ตัวนี้ร้องไว้ 47,000 ครับ
ครับผมฟันแท้กี่ซี่ครับ
อันนี้ก็ยัง เคี่ยวครบอยู่ยังไม่นั่น
ยังไม่ผัดฟันเลยเนาะ
ยังไม่ถ่ายยังไม่ขัดฟันครับ
โอ้โห
แต่มันก็ทับได้แล้วเริ่มทับได้แล้ว
ครับทับได้แล้วครับ
ครับเริ่ม
47,000 ครับ
เคี่ยวห่างแล้ว
โอ้โห
ฟันห่าง
สูงยาวเขาดีล่ำบึกใหญ่โตครับผม 47,000 ราคาร้องอยู่นะครับ
ครับ
มาเลื่อนไปหน่อย
แดงโชว์ข้างนู้น
ขอดูด้านขวาหน่อยขอดูด้านขวาหน่อยครับ
ด้านนี้ลูกโชว์ดูหน่อยลูก
ตอนนี้ นี่เป็นไงครับพี่น้อง ดูนะครับ มี2ตัว2ราคาให้เลือกครับชอบตัวไหนก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรครับพี่
086-925-9969
ครับผม 086 925 2929
9969 ครับ
969 ครับโทรมาได้เลยนะครับย้ำอีกที086
ครับ
ครับ
925 9969
ครับผม
ครับ
มาถึงข้อของพี่เอื้องหัวหล่อครับนี่ เอา วัวมาลงแล้วก็ ไหว้ คอกก่อนเลยนะครับ
ครับ
ของพวงมาลัยเลย วันนี้มากี่ตัวครับ
15 ตัวครับผม ครับ
15ครับผมมีราคาไหนบ้าง
ลองยกไว้ 25,500 ครับ
ยกเลยนะ
ครับผม
เอาไล่มาดูหน่อยครับเอามาทีละชุดก็ได้ไล่มาเลยไล่มาเลย15ตัวนะครับมีตัวนี้ โอ้โหตัวนี้โบ๊ทเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมโบ๊ทขอบตาดำ
นี่ตัวนี้สีขาว ขอบตาดำใบหูดำข้อดำไข่ดำหางดำดำทุกอย่างครับตัวนี้ถ้าตัวนี้ตัวเดียวเท่าไหร่
หล่อๆเลย ข้อดำครับ ไอ้โบ๊ทขอบตาดำเท่าไหร่นะพี่เจ ฮะ 26,000 26,000ครับผม
26,000ครับ มีวานลายหน่อยนึง <laughs>
<laughs> ตำหนินิดเดียวครับแต่รอครับ
กดลายนะครับ มารอไล่มาเลยไล่มาเลยหนู ไล่ย้ายฝั่งย้ายข้างไปทางนู้นเลยหนู นี่นะครับรองยก 25,500 10กี่ตัว
25,500 ครับ 15 ตัวครับผม
15ตัวครับ สูง1.20 เมตรขึ้นไปนะครับพี่น้อง หนูมาอยู่ทางนี้ดิหนู มาอยู่ทางนี้ดีกว่า นี่ตอนนี้ก็หัวโล้นครับโอ้โหไล่ให้ดูพี่น้อง 25,500 ราคาร้องยกครับ ถ้าจะ เลือกเป็นตัวก็ได้ก็มาเลือกเอาตัวไหนตัวไหนเนาะ
ครับ
โอ้โหตัวนี้ก็แดง นี่ครับ 25,500 นะครับร้องยกไว้
เฮ้ย
เอาละครับเอาละครับขออีกรอบนึงเอางุ้นมาอีกรอบนึง ขอโชว์ตัวอีกหนึ่งรอบนะครับได้กลับไปกินฟางก่อน นี่
ชุดนี้มีแต่หล่อๆเลยครับแนวบะมั่นทุกตัว
สนใจตัวไหน ฮะ ย้อนให้ดูกันอีกครับพี่น้อง
นี่แดงดูเลยครับสวย
แดงนี่สวยดีครับ
สีขาวครับย่นๆเลย
นี่หัวโล้น
หัวล้นมีติดมา2 ตัวครับวันนี้
ครับ นี่โยงๆใหญ่ๆก็มีนะครับคัดเป็นตัวได้เลยแต่ถ้ายกไปจะดีมากเลยครับต่อรองกันได้เนาะ
ครับผม ครับผม
นี่ตัวนี้ก็หัวโล้นจากการทำเขา ตัวนี้ก็โบ๊ทน่าสนใจครับ นี่ตัวนี้น่าสนใจครับผมชอบตัวนี้นะพี่น้องแล้วก็ตัวนี้เนี่ยโอ้โห เอาละครับ ขอเบอร์โทรด้วยครับ
0897020937 ครับ
ครับผมทีมงาน
เอื้องบัวหล่อครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คอกนี้ของพี่เต่าครับพี่มาจากไหนนะพี่
พิษณุโลกครับ
อำเภออะไรครับ
อำเภอบางระกำครับ
ครับผมวันนี้มากี่ตัวครับพี่
5 ตัวครับ
ครับเอาราคาเอาตัวไหนก่อน
คู่ตัวผู้ครับ
คู่ผู้นะสองตัวนี้เนาะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
ราคาร้อง 55,000 ครับ คู่นึง
55,000ตัวละ 27,500นะครับ
ครับผม
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับผัดฟันหรือยัง
ยังไม่ผัดครับ
นี่ยังไม่ผัดนะครับ 55,000ร้องอยู่นะครับถ้าตัวเดียวตัวนี้แหละพี่
31,500 ครับ
ครับตัวนี้ล่ะ
23,500
ครับผมแยกให้ได้เลยนะครับ
ครับผม
สำหรับตัวเมีย3ตัวเนาะ
3 ตัวครับ
อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ประมาณ8 เดือนครับ8 เดือน9 เดือนครับ
ครับผม
ตัวละ 12,500 ราคาร้องครับ
12,500พี่สูงประมาณเท่าไหร่พี่
สูงประมาณเมตร 10ถึงเมตร 15ครับ
อันนี้เขาเรียกสายพันธุ์อะไรดำๆเนี่ย
สายพันธุ์กัดผสมมั่นครับ
นี่นะครับ 10,000 เท่าไหร่นะพี่นะ
12,500 ครับ
12,500 มีอยู่3ตัวนะครับราคาร้องอยู่ครับเดี๋ยวเราแยก ตัวผู้ไปก่อนนี่มีตัวดำๆนี่1ตัวแล้วนะครับ แล้วก็คู่นี้ครับสีขาวกับสีเหลืองนี่ครับ อายุวัวประมาณ8 เดือนนะครับวัวสาว สนใจก็มาโทรหาพี่เต่าได้เลยครับผม 12,500 คูณ 3นะครับ3ตัว นี่ตัวเมียครับเป็นตัวเมียอันนี้ก็เป็นคู่ตัวผู้ครับผมเบอร์โทรครับพี่ จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยทักมาถามนะครับเดี๋ยวผมหาให้
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ข้อวัวตัวเมียของลุงอำนวยครับวันนี้มาแล้วแดงสดใสเลยนะครับนี่เป็นสายพันธุ์อะไรนายฮ้อย
ครับ ไอ้บาร์มันลูกผสมครับ
ครับผมมีกี่ตัวครับชุดนี้
มี5 คู่5 ลูกครับ
10ตัว
10 ตัว
คู่แม่ลูก
ใช่ครับ
ครับผม
วันนี้มาแปลกครับ
ครับ เพราะว่าชายแดนข้ามมายังไม่ได้นะครับ
ใช่ครับชายแดนยังมาไม่ได้
เอา เดี๋ยวจะจับคู่ยังไงดีแม่ไหนแม่ไหนบ้างแม่ไหนลูก
นี่
แม่นี้ลูกตัวนี้เลยนะลูก
ครับ ว่ายกก่อนไหม
เอายกเลย
แม่ละ 32,500 5 คู่ครับ
ครับผม 32,500 คูณ 5เข้าไปนะ
ใช่ครับนี่ลูกตัวผู้ทั้งนั้น
ลูกตัวผู้ล้วน
ครับล้วนเลยแม่สดๆแดงๆทั้งนั้น
แม่สีแดงลูกตัวผู้
ครับตั้งฝูงใหม่ได้เลยครับเนี่ย
ครับเป็นวัวฝูงเดียวกันไหม
กลุ่มเดียวครับฝูงเดียวกันเลย
ฝูงเดียวกันครับ แม่ละ 32,500 เนาะ
ใช่ครับ
เป็นลูกตัวผู้ทั้งหมดครับ
ลูกตัวเพศผู้
แม่นี้ลูกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกตัวประมาณที่เท่าไหร่
ลูกตัวนี้ก็น่าจะเป็นลูกแรกนะเนี่ย
นี่น่าจะลูกแรกครับ
นี่ตัวนี้จะอายุมากสุดครับเนี่ย
ตัวแก่สุดคือคู่ไหนครับเดี๋ยวไล่ไปดูแยกมันเลยนะฮะ
ตัวนี้ครับ ประมาณ4 ตัวไม่เกิน4นี่ตัวนี้
นี่
ไอ้เข้มเนี่ยไอ้เข้ม
แดงเข้มนะครับให้ลูกเป็นแดงเข้มนะครับแม่ท้องลายครับลูกแดงเข้มครับ
ใช่ครับตัวนี้น่าจะอายุมากกว่าเพื่อน
ตัวนี้น่าจะแก่กว่าเขา ให้ลูกสวยดีนะ
ลูกประมาณ 3 ตัว ไม่เกิน
ให้ลูกเป็นตัวนี้ครับสวยๆครับล่ำๆครับ
นี่ครับนี่
นี่ไปจับให้เลยละแล้วแม่เนี่ย
ใช่ครับ ในนี้จะเป็นลูกไอ้ตัวโตครับ
แม่นี้เดี๋ยว โอ้ยังมันเป็นชุดเดียวกันแล้วเนาะ
เดี๋ยว ครับฝูงเดียวกัน
มันก็อยู่ด้วยกันแล้วครับ อันนี้แม่ไอ้ลูกตัวลายนี่ไหมเนี่ย
ครับน่าจะลูกตัวลายไอ้ตัวนี้นี่ลูกมันตัวใหญ่
ใช่ไหม แม่เนี่ย
ลูกตัวใหญ่นี่ตัวนี้
แม่นี้เป็นลูกตัวใหญ่
นี่ตัวนี้
ตัวนี้แล้วลูกลายนี่แม่นี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห
แดงดีครับสวยดี
ครับ
นี่ลูกนี้
นี่ลูกก็ตัวนู้น
ครับ
อันนี้ลูกตัวไหน
นี่
นี่ลูกตัวนี้นะครับ
ใช่
หรือจะโทรหาในห้อยให้จับคู่แล้วส่งให้ก็ได้
ครับแยกก็ได้
จะได้รู้แม่ไหนลูกไหนหรือจะแยกก็ได้
ครับ คู่โตนี่ผมจะเอา 70,000 เนี่ย
คู่อันนี้โตสุดนะ
นี่ครับ ตัวนี้
โอ้โหลูกแดงเข้มดีจัง
นี่นะครับนี่
ลูกตัวไหนอ๋อคู่นี้
เจ้า 70,000
เป็นคู่โตนะครับ
นี่แม่ก็กลับไปคู่นี้
กับ
นี่
แม่ตัวโตนี้นะครับ
ลูกโต
จะเอา 70,000 ครับลูกโตครับ
ลูกโตทั้งคู่ครับ แม่ลูกแรกครับ
ครับคู่โตสุดมี2คู่เอา 70,000 ครับ
ครับผม
แต่ถ้าเอา5คู่ร้อง 32,500
2,500 ครับ เลือกได้เลย
เลือกได้คัดได้ครับ
จะ ยกก็ได้แยกก็ได้ครับ
ครับ10ตัวนะครับชุดนี้โอ้โห
ครับผม ถูกแพงแดงเข้าไว้ครับ
แดงจริงครับ
สดดีครับ
แดงจริงครับไปพัฒนาได้นะครับสีมันมาแล้ว
พัฒนาสายพันธุ์ได้ครับ
ชุดนี้สีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปปรับปรุงโครงสร้างปรับปรุงอะไรกัน
ตัวนี้ก็ ขอบหูดำดี
ครับ
ยกก็ได้แยกก็ได้ครับว่าเป็นแม่ก็ได้
ครับผม ได้เลย
มาดูที่หน้าคอกก็ได้ครับ
ครับไปต่อ
ข้างหลังครับข้างหลัง
ครับ ลูกลำทุกตัวนะพี่น้องนะ
ครับลูกลำสวยทุกตัว
มีตัวนี้หางดอกหน่อยตัวผู้ ลูกมัน มาไปต่อครับ นี่แม่ลูกกันไหม
นี่จะเป็นแม่ลูกครับ
ครับ
17,500
17,500 ลูกตัวผู้
ตัวผู้ครับ
ห้อยไปประตูด้วย อันนี้มีลูกไหม
ตัวนี้ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวไหน
นะครับ ลูกยืนเคียงครับ 21,000
21,000 ครับแม่สดดีครับ
ครับ
ดูแม่นะแม่สูง1.15 เมตรขึ้นนะครับ
ลูกเพชรผู้
ลูกเป็นตัวนี้นะครับแม่สูง1.15
ใช่ครับ
เมตรขึ้นไปแล้วนะ
ครับ
นี่นะครับแม่สูงนี้ อันเนี้ย
เอ้าตัวนี้ก็ราคาเดียวกับเขาแล้วครับ 32,500นี่
อันนี้ก็ 32,500 เหมือนกัน
ลูกแดง
ครับแล้วตัวนี้
ตัวนี้ขายแล้วครับเนี่ย
ท้องไหมเนี่ย
มีลูกครับเนี่ย
โอ้ท้องโต
น่าจะติดท้องเลยเนี่ย
ขายไปเท่าไหร่นะฮะ
15,000ครับ
โอ้ 15,000 ใครซื้อไป
คนลี้ครับ ฝากไว้อาทิตย์หนึ่ง
แล้วไหนครับ
นี่ครับเอาคู่นางไปคู่หนึ่ง
มาไล่มาไล่มาทำไมไล่มา
ที่ขายแล้วนะนี่ตัวนี้
ไหน
นี่
นี่ขายแล้วเหรอเท่าไหร่ครับ
ขายแล้วครับ หมื่นตัวละ 8,500 คู่ไอ้ตัว หูดำ
8,500 นะครับบัวนางเมื่อกี้นะครับ 8,500
นี่คู่กับตัวนี้ นี่
กับตัวนี้ครับนี่ 8,500 นะครับ
ตัวโบทใช่ ยังมีตัวท้องใกล้คลอดนี่ครับ
มีวัวท้องอีกหนึ่งตัวตัวไหนครับ
เดี๋ยวเราไปลูกไปทางนู้น แล้วปล่อยมันนี่
ปล่อยไปก็ได้ วัวท้องตัวไหนนะฮะ
ตัวเหลืองๆครับมีสะพายนะ
ตัวนี้ ท้อง
ท้องใกล้คลอดแล้วนะ
โอ้โหพุงโตครับเท่าไหร่ครับ
17,000ครับ
17,000 ครับตัวเดียวนะครับลูกตัวที่เท่าไหร่ประมาณ
ลูกก็2ตัวในท้องนี่ครับที่กำลังจะเกิด
ครับ
นี่ครับใกล้จัดแล้วเนี่ยตูดยุบแล้วครับ
เป็นลูกตัวที่2นะครับโดยประมาณนะครับลูกในท้องน่าจะเป็นตัวที่2ครับ
ครับผม
17,000 ราคาร้องอยู่ต่อรองได้ครับ
ใช่ครับ ครับ
ไปอันนี้นี่นางนี้
วัวสาวมี3ตัวแล้วไงเนี่ย
ครับ เท่าไหร่ครับ
ตัวละ 14,000ครับ
ครับ 14,000 นะครับแบบนี้พื้นไทยใหญ่ครับ
ครับพื้นไทยใหญ่
มีสะดือครับเล็กๆมีสะดือเล็กๆไล่มาเลยนะห้อย
นี่ครับ ติดเชื้อนิดๆ นี่ครับไปแล้วเนี่ย
นี่นะแม่นี้วัวสาวประมาณ 14,000 นะครับนี่ด้วยปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เอาตัวนี้ด้วย
ตัวนั้นใช่
ตัวนี้นะ
ใช่ครับ
ครับผมไปต่อนู้น มาอันนี้เป็นวัวอะไรครับ
วัวต่ำหมื่นครับ
ต่ำหมื่น
แต่เป็นไทยกลางลูกผสมเนี่ย
นี่นะ
ติดไทยกลาง
นี่ใช่ไหมนายฮ้อย
นี่เป็น รุ่นเล็ก
เท่าไหร่
รุ่นนี้ตัวละ1 2 3 1 2 3 4 5 1
ครับ
ตัวละ 5,000 ครับไม่ถึง 6,000 เนี่ย 5,000 กว่าบาทเลย
5,000 ไม่ถึง 6,000
ใช่ครับ
นี่นะครับ รอดแล้ว
ครับรอดแล้ว
แล้วแบบนี้ล่ะครับ
แบบนี้ ตัวละ 8,500 ครับ
8,500 มีโอ้โหนี่เนาะ
นี่ครับ1ครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ตัว
โอ้โห ครับผมโอ้โห
รายละ 8,500
เฮ้ยนึกถึงคนเมื่อวานเลยนะคนเมื่อวานมาหาวัวไทยๆน่าจะเอาแบบนี้ไปเนี่ย
ใช่นี่มันติดลูกผสมแล้วครับแบบนี้
ครับใครอยากได้โทรมาหาในห้อยนะครับ
ครับผม
น่าสนใจครับผมฝากเบอร์โทรในห้อย
091 ครับ 860 0697 ครับ
ครับเบอร์นี้มีไลน์พร้อม
ไลน์พร้อมครับ
ครับผม เรามาดูข้อของทีมงานม่วงครับ ทีมงานม่วงแยกชุดให้ดูนะครับเป็นชุดนี้เป็นสายพันธุ์
ซาโลเล่ครับ
สายพันธุ์อะไรครับ
ซาโลเล่
<laughs> สายพันธุ์ชาโลเล่กี่ตัวครับ
ชุดนี้มี7ตัวครับ
ราคาครับผม
ลองไว้ ตัวละ 33,500 ครับ ราคาร้องครับผม
อายุวัวประมาณกี่ปีครับ
อายุวัว2 ขวบครับ
เชี่ยวอะไรครับ
เขี้ยว2ครับผม
<laughs> นี่ ดำเนินรายการโดย นายอาร์มนะครับนายอาร์
อาร์มบามันครับ
มบามัน 33,500 ชุดนี้สำหรับไปเข้าขุนเนาะอาร์มเนาะ
ครับ
อาร์มบามันแต่ขายชาโลเล่ครับวันนี้
ผมจะเปลี่ยนชื่ออาร์มวัวชนครับ
มีตัวไหนเล็กสุดบ้างอ่ะ
มี ตัวเล็กตัวนี้ตัวนี้ครับ
ที่เห็นอยู่หน้าเนี่ยนะ
ตัวนี้เล็กเขาหน่อย
ตัวนี้เล็กกว่าเขา
แต่กล้ามเนื้อดี
ครับผม เนื้อมีเนื้อเต็มแล้วเต็มดี ตัวนี้อ้วนขุนเร็วอ้วนเร็วโตไวแน่ๆ
ครับ
โอ้ตัวนี้ก็ นี่เรียกสายพันธุ์อะไรอาร์มเนี่ย
ตัวนี้นะครับ เป็น บีบครับ ติดบีบ
ติดบีบเหรอ
มันก็เป็นเล่ๆนี่แหละครับแต่มันออกแดงแล้วมั้ง
ติด 33,500 ราคาร้องอยู่ต่อรองได้ครับ
นี่ตัวนี้ครับข้างหนักครับข้างหนักพิเศษครับ
เอาต่อโอข้างหนักครับข้างหนักแดงลิ้นหมาแล้วแดงลิ้นหมาแล้วติดรั้วแดงไปหน้าแดงไปหน้าแดงพาขาววิ่งอ๋อ
โอ้ โอ้ <laughs>
<laughs> มาอันนี้ชาโลเล่ครับผมต่อไปก็ดูบาร์มันกัน
ประมาณ
เรียบร้อยแล้วปล่อยไปข้างหลังได้ครับ
ได้
บาร์มันชุดนี้ มีกี่ราคาเอ่ย
ชุดนี้มันมี20,000ปลายกับ30,000ต้นนะโกรวมมันอยู่ครับแต่ยังไม่ได้คัดแยก
อ๋อรวมอยู่
ครับ
เท่าไหร่นะ
20,000ปลายกับ30,000ต้นครับ
ยกตัวอย่าง20,000ปลายก่อน พวกนู้น
กลาง
อันนี้
นี่30,000 ต้น
30,000 ต้นนะครับโยงๆสูงๆนี่30,000ต้นตัวนี้แยกไปเป็นพ่อวัวน่าจะได้
ได้ครับ
เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ลองไว้35,000ครับ
ตัวนี้นะครับตัวเดียวนะครับ35,000นะครับถ้าจะแยกเป็นพ่อวัว นี่20,000ปลายถึง30,000ต้นนะครับชุดนี้
เอามาคัดต้องนั้นหัวเพิ่งเอามาลงเลยยังไม่ได้
มา เพิ่งมาใหม่นะครับโอ้โหแดงเลื่อมเลยเนี่ยพ่อวัวก็ได้หรือโทรมาหาในห้อยตัวอาร์ตหรือในอาร์มได้
แยกประเภท ครับโทรหาแอดเลยครับ
ถ้าเข้าขุนรวมเลยรวมเม็ดเลย32,000ราคาร้อง มีกี่ตัว12ตัวครับ12ตัวครับเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรนะครับ 0898577891 ครับ
ครับผม
หรือติดต่อ Facebook มาได้ครับที่ โกตักสุโขทัยครับ
<laughs> แต่โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ข้อของพี่ขวัญพิษณุโลกครับ มีตัวเมียกี่ตัวนะพี่
ตัวเมีย3
มามี3ตัวนะครับ
ครับ
คู่นี้เท่าไหร่พี่
คู่นี้25,000คู่นู้น
25,000 ครับ
25,000ครับ
ตัวละ12,500นะ
ครับเนี่ย
อายุวัวประมาณกี่เดือนครับ
ของวัน6 เดือนกว่า 6-7 เดือนนะครับ
ครับผมมีเชื้อมีสะดือดีนะครับ
เนี่ย แล้วตัวนี้ 18,000ร้องไว้18,000ครับ
แล้วตัวนี้ หัวโล้น
หัวโล้นครับเนี่ย 18,000ประมาณเกือบปีครับ
18,000อายุวัวประมาณ ครับผม
10 เดือน
ครับแล้วก็มีตัวผู้
ตัวผู้4 ตัว
4ตัวตัวขาวนี่ตัวที่ 1 ร้องเท่าไหร่พี่
ครับ นี่ตัวขาว ขาวร้องไว้ตัวละ19,000ครับ
19,000 4 ตัวเนาะ
4 ตัวครับ
ตัวเมียตัวนี้หัวโล้น18,000ครับราคาร้องอยู่เนาะ
ครับ ราคาคุยกันได้ครับเนี่ย
ครับคุยกันได้ครับตัวผู้4ตัวตัวละ19,000ครับมาต่อรองกับพี่ขวัญดูนะครับ เบอร์โทรครับพี่
โทร
ครับ ครับ
084-814-2482
โอเคครับผม
ละเดี๋ยวเผื่อใครมาเห็นตัวเมียสวยๆ
สวยจริง
ลุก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 
ข้อของลุงทันนะครับ ลุงทันบวบมี
ทันติดภาระอีกแล้วแย่อากาศร้อน
ครับลุงทันมาไหมเนี่ยพี่วันนี้
ติดภาระอากาศร้อนนึงโทรมาตะกี้แล้วลุง
<laughs>
บอกลุง ไม่ได้ไปอะตรงนี้ครับ แย่เองนอนมออยู่บ้านนะครับ
ครับผมอันนี้กี่ตัวครับ
มันมี2ชุดครับ3ตัวกับ8ตัว
3กับ8นะพี่น้องนะ
ครับ 3ตัว1 2 3ตัวนี้ตัวนึงครับ
3ตัวโตว่างั้นเถอะ
3 ตัวตัวละ25,000
25,000ครับตัวโตครับนี่
ครับชุด8ตัวนี่สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
8ตัวพวกนี้ด้วยไหมเนี่ย
ตัวครับ ราคาตัวละ 19,500 ครับ
ครับ 19,500 8 ตัวครับ
นะครับ 3 ตัวนี่ครับ ครับ
นี่ 25,000นะ
8 ตัว นี่25,000ครับ 3 ตัว
อันนี้ชุด 19,500นะครับนี่คัดมาให้อยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ ลองงั้นเลย
อยาก ซื้อมาดูตัวจริงครับมาคัดเอาครับ มาดูให้เห็นตัวจริงนะครับ
เน้นตัวจริง
นี่25,000อันนี้25,000 ลายๆนี่ใช่ไหม
ครับครับครับ25,000 1 2 3 ตัวนี้ตัวนึง
แล้วก็อันนี้ 25,000นะครับ
ตัวนึง
ครับผม19,500พี่
ครับ
เป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็คู่ชาวเล่นนี้ปิดการขายแล้ว
ปิดการขายแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
ขายไป35,000ครับ
ตัวละ 17,500ฮะโอ้โห
ครับ มันเป็นงัวคนละอย่างกันนะ
ไปแล้ว
<laughs> งัวแก่คุ้นเนื้อได้เลย
ครับผม 17,500 ต่อตัวนะครับขายแล้ว มาฝั่งนี้ครับ มา นี่เท่าไหร่
ตัวละ16,000
16,000ครับมีกี่ตัวพี่
มี6ตัวครับ
กินเก่งครับกินโชว์ไปเลย
ครับมีตัวนี้
16,000 นะครับ
นี่ ที่ตรงๆเลยครับพี่4 5 6 นี่4ตัวด้วยครับตัวละ 6,000ครับราคาเดียวมีข้างในนี่อีก2
มีสีอันนี้สีตัวเลยใช่ไหมเนี่ย ราคาเดียวกันนะ 16,000
3ตัว
ครับ
2ตัวครับ มันมี10ตัวมันมี4,500อยู่4ตัวนี่ตัวนึงครับ
มี นี่ 16,000นะครับออกมาแล้ว
ครับ เฮ้ย นี่ตัวเฮ้ย เฮ้ยไป
เดี๋ยวรอขอคัดให้แป๊บนึง แล้วตัวไหน 14,500 พี่
นี่ครับ 4ตัวนี่ครับที่ออกไป 1 2 3 4ตัวนี้ครับ
นี่นะนี่ 1 2 3 ตัวขาวนี่นะครับ
นะลูก
14,500 อันนี้ 16,000 อันนี้
ครับ ครับ
14,500
ครับแต่ถ้าราคายก10ตัวเหลือตัดราคากันไป
ได้ครับตัวเมียขายไปยังพี่
ครับ ตัวเมียยังครับตัวเมีย25,500ครับ ไม่เอา
มีลูกไหม
ไม่มีครับวัวนาง
วัวนางสาวเนาะ
ครับสาวสูงยาวแข้งขาใหญ่ครับ
ครับผม 25,500 นะครับตัวเมีย
ครับยังไม่ได้ผ่านกันโอ้เป็นเมือกแล้วครับ ติดสัตว์แล้วครับ
อ๋อมีเมือกแล้วมีเมือกแล้ว
ครับจะติดสัตว์แล้วครับ
ครับผม
ครับ
25,500 ราคารองอยู่
25,500ราคาต้องอยู่ครับ
ครับของลุงทันนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นชุดชาโลเล่โดยเฉพาะครับ กี่ตัวนะพี่พงษ์นะ
9 ตัวครับ
ของพี่พงษ์พิษณุโลกครับ9ตัวราคาร้องเท่าไหร่พี่
ตัวละ31,500ครับ
31,500 เพิ่งมาลงใช่ไหมไล่ปีนกันนี่นะโอ้โหโอ้โห
ครับเพิ่งลงครับ
นี่นะครับผัดฟันยังพี่หรือยังไง
ผัดมั่งไม่ผัดมั่งครับ
เนาะอันนี้โต
โต
อันไหนโตเพื่อน
โน่น
มีตัวลายนี่นะ
ไอตัวนี้โตไอนี่โตเยอะเลย
ตัวลายนี้ ครับแล้วตัวไหนอีกครับ
ไอตัวนี้ไอตัวนู้นไอตัวนู้นตัวอะไรตัวนู้นโตตัวบีบี้
นู่นตัวริมนู่นนะ
อ่ะโต
ถ้าแยกเท่าไหร่ถ้าตัวโตอ่ะ
ถ้าตัวโตร้องไว้ตัวละ35,000ครับ
ครับผมกี่ตัวนะประมาณกี่ตัวพี่ตัวโต
ตัวโตมี3 ตัวครับ
มี 3ตัวตัวคอลายนี้
ไอตัวขาไอตัวขานู้นแล้วก็ไอตัวบี้นี่
ตัวขาวนู่นแล้วก็ ไอ้บี้ริมนู่นสีทองทองนะครับถ้าแบบนี้
ครับ ครับ
35,000 ราคาร้องครับ แต่ถ้ายกก็
31,500
31,500 ครับผม
ครับ
เป็น สายพันธุ์ชาโลเล่นะครับ นี่ครับผมชาโลเล่มีเยอะแล้วครับวันนี้สนใจก็มาดูได้เลยครับ